ธรรมะเช้านี้กับการท่อง ภูมิ สามสิบเอ็ด อันเป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายมี สามสิบเอ็ด ภูมิ คือ หนึ่ง กามาวจรภูมิ สามสิบเอ็ด มีอบายภูมิ สี่ กามสุคติภูมิ เจ็ด รูปาวจรภูมิ สิบหก อรูปาวจรภูมิ สี่ ซึ่งในอบายภูมิสี่มีนรกภูมิหนึ่ง กำเนิดติรัจฉานภูมิหนึ่ง เปรตวิสัยหนึ่ง อสุรกายหนึ่ง กามสุคติภูมิเจ็ดมีมนุษยภูมิหนึ่ง จาตุมหาราชิกาภูมิหนึ่ง ตาวติงสาภูมิหนึ่ง ยามาภูมิหนึ่ง ดุสิตาภูมิหนึ่ง นิมมานรตีภูมิหนึ่ง ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิหนึ่ง สอง รูปาวจรภูมิมีปฐมฌานภูมิสามมีพรหม พรหมปาริ ลิสัชชาภูมิหนึ่ง พรหมปุโรหิตภูมิหนึ่ง มหาพรหมาภูมิหนึ่ง ทุติยภูมิ ทุติยฌานภูมิสามมีปริตตาภูมิ ภาภูมิหนึ่ง อัปปมานาภาภูมิหนึ่ง อาภัสราภูมิหนึ่ง ตติยภูมิ ตติยฌานภูมิสามมี ปริตตสุภาภูมิหนึ่ง อัปปนา อัปปมาณ สุภาภูมิหนึ่ง สุภกิณหาภูมิหนึ่ง จตุนฌานภูมิเจ็ดมีเวหัปผลาภูมิหนึ่ง อสัญญสัตตภูมิหนึ่ง สุทธาวาสภูมิห้ามีอวิหาภูมิหนึ่ง อัตตปาภูมิหนึ่ง สุทัสสาภูมิหนึ่ง สุทัสสีภูมิหนึ่ง อกนิฏฐาภูมิหนึ่ง อรูปภูมิ อรูปาวจรภูมิสี่มี อากาสานัญจายตนะภูมิหนึ่ง วิญญาณัญจายตนะภูมิหนึ่ง อากิญจัญญายตนะภูมิหนึ่ง เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิหนึ่ง